ของเล่นนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นกล่องของเล่นจากแม่อรไทยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนกล่องของเล่นของแม่อรไทยค่ะเมื่อหน่อยยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันแล้วก็ให้เด็กๆเขา ได้ของเล่นกันนะคะ
โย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 
อ๋อโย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  เปิดซิเปิดซิ แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วกล่องนี้เป็นอะไรนะ โอ้ยตื่นเต้นกันใหญ่เลย โอ้โหเปิดแล้ว โอ้โห กล่องนี้เป็นลูกบอล ลูกบอลเป็นพวงเลย
还没多不就不，
อ่าเปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ โอ้ย ดูเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย
我也就掉了的。
เออ ตื่นเต้นกันใหญ่เลย โอ้ย อะไรนะ
เฮ้ย
โอ้ อะไร โอ้ <laughs>
我一这边那路皮也给他热了。
แล้วนะ ดูดู ดูความว้าวของเด็กๆนะ อ่าสุนีซะบังคับเออสุนีซะอือหือ อ่า <laughs>
你不要，也不一样的。
นี่นะคะ ทุกคนเป็นของเล่น นี่ชุดทางอาหาร ตุ๊กตาน่ารักน่ารักค่ะ นี่อันนี้ที่เป่านะคะ นี่บาร์บี้ของเล่นเด็กผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่ เด็กมุงค่ะ เด็กมุง
那，
ฮะ
这个推那个了吧？
อ่ะเรากำลังทำฉลากอยู่นะทุกคนทำฉลากเพื่อที่จะให้ น้องๆนะคะ
เบอร์สุดท้าย
เออเบอร์สุดท้าย <laughs> นี่ดูเด็กๆตื่นเต้นกันมากเลย ใครได้เลข
ท้าย
ใครได้เลขหนึ่งคือได้เข้าไปเลือกของเล่นก่อนนะคะ เออ เพราะว่าของเล่นน่ะมันพอแน่นอนแต่ ถ้าให้ต่างคนต่างเลือกคือน้องๆตัวน้อยๆน่ะเขาก็จะได้ของที่เขาไม่อยากได้นะคะ ทีนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวป้ามุนอจะบอกนะว่าทีนี้เราจะให้เลือกเลขในนี้ก่อนนะ นี่เลือกเลขที่พี่จุ๊แจงถือก่อน แล้วใครได้เลขไหนคือเข้าแถวตามเลขที่ตัวเองได้เลยนะ เออปาโซคูจับซิหนูได้เลขอะไร เออ เลขอะไรเนี่ย
ยี่สิบครับ
ยี่สิบรอยาวๆเลยค่ะ เอาหนูมามาค่ะ หนูได้เลขอะไร
จำขึ้นมาใบ เจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อสิบเจ็ดเนาะว่าถือไว้ก่อนลูก
ไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนนะ
ไว้ก่อน
ห้ามทิ้งนะลูก
พอดูกันมา
โอ้โหประลองได้เลขใกล้ๆเลยเลขสามค่ะ สิบหกสิบหกเข้าแถวต่อหนังเว้ยเออให้หน่อยโลลูกหนังเว้ยไม่แย่หนังเว้ยได้สิบเจ็ด
พี่อาจจะพออยู่ไหน
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดโซ่คู่หลังแค่
ด้วย
แปด
เบอร์แปดเบอร์แปดเมื่อกี้มีคนได้เบอร์เจ็ดไหมใครได้เบอร์เจ็ดคะ มีมี เบอร์เก้าลูก เบอร์หกหรือเบอร์เก้าดูดี
เมื่อกี้มีคนได้หกไปแล้วนะ
ๆนะ
อ๋อสิบหกอันนั้นเบอร์หกหรือเปล่า
เอายี่สิบสองรีบเข้าแถวลูกพอโซ่หลังคะ
มันก็ชิวอยู่แล้วพอด้วยใช่ไหม
ยี่สิบสองคนสุดท้ายเลยค่ะ <laughs> มันมียี่สิบสองคนนะคะเออหนึ่งปาเปอร์ไปอยู่คนที่หนึ่งเลย
เปิดคนแรก
เออปาเปอร์ได้คนที่หนึ่งนะ
เจ้าพอลูกบอก
อ่ะสิบสองไปต่อเลย สิบสอง
ปาเปิ้ลอีเบอร์หนึ่งแล้วปาเปิ้ลมีติดเนี่ย
โอ้เจได้ได้เบอร์สองเออ กาแฟกาแฟกาแฟได้เบอร์อะไรคะ
อ่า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 
ท้าย
มูชูกันมา
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
แม่กี้
ห้ามใช้เสียงค่ะ ห้ามใช้เสียง เราจะใช้สมาธิในการเลือกของเล่นนะคะ
我亏你的钱了
เออ ห้ามกระซิบห้ามอะไรเลย น้องจะเลือกอะไรก็ให้น้องเลือก ใครที่จองไว้ในใจนะหยุดเลยนะ ห้ามพูดนะ อย่าขู่น้องนะ เออ อย่าขู่ให้น้องกลัวนะ เดี๋ยวเผื่อน้องไปจากของที่ตัวเองชอบแล้วตัวเองก็แหมทำตา เบอร์หนึ่งพร้อมไหมไปเบอร์หนึ่ง
อืมไม่ยอมดิ
จะเอาตุ๊กตา
เกล็ที่
เออ ดึงมาให้ตัวหนึ่ง
有。
เออ น้องจะเอาตุ๊กตาตัวนั้น เอาตัวไหน เอาสโนไวท์หรือเอาอะไร อ๋อ อ่าเบอร์หนึ่งเอาตุ๊กตาแล้วค่ะ เอาฉลากเขาไปเลย เออ
ตอน
ทุยเบอร์สองไป เบอร์สอง เออ คนที่สอง
โลโล
ชี้เลยค่ะ
เพีย了。
โอ้ยดูตั้งนานแล้ว ไม่เล่นเลงไว้เหรอลูก อุตส่าห์เอ้ย ไม่ได้เลงไว้เหรอคะ เออ เอาทอทหารเหรอ เอาไปเลย
อ้าว
เออ เอาทหาร
ข้าวอยู่เตอร์เจ๊
ขอบคุณครับ
โอ้เนาะ
เออ มาคนที่หก
ก็เลยโอ้
เออ เอาไปเลย คนที่เจ็ดค่ะ คนที่เจ็ดเอาอะไรคะลูก
เออ
เออ เอาไปเลย
โอ้เนาะ
คนที่เก้าค่ะ
เก้าแล้วเราแม่ก็ละ
คนที่แปดเออ
คนที่แปด อ๋อเนาะ
โอ้ยน้องเอา
ช้างแม่มาหรอ
ชาเอาอะไรคะ หนูจะได้ตุ๊กตาไหมลูก ได้ตัวไหนเลือกเลยค่ะลูก นี่เหรอ หนูเอาในนี้เหรอ เออ หนูเอาตัวไหน ตัวนี้เหรอ อุ้ยน่าช้าตุ๊กตาสีชมพู
那个，这个
หมอซาหนูเอาอะไรคะ
เฮ้ยจะน้องเลือกได้
เจ้าหญิงตัวไหน มันมีเจ้าหญิงสามกล่องหนูเอากล่องไหน
ดูอยู่ ดูอยู่
เออได้เจ้าหญิงขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ก็ได้
ก็คือก็คือหนูเอาอะไรคะ
เมียก็คือนี่ เมียก็เลย
ก็คือก็คือชี้แล้ว
อยู่อยู่บ่ เมียเธอโอ้
ขอบคุณค่ะ
น้อง
น้อยชื่อน้องกันเลย
เอาปะเปปะเปเอาอะไรคะ
แกไปบ่ กลับมาหน้าน้องกลับมาหน้า
เมียก็ เมียก็เลย
ปะเปเอาไหนลูก
อายุ โอ้โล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 
ว้าปะเป
ข้าเธอของข้าเธอ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ว่าต่อพี่
พลอยเอาอะไรคะ อ๋อพลอยอันนี้โอเค
หนังเว้ยเมียก็เลย
บาบาอยากได้ตุ๊กตาโอเค
อยู่บ่
บาบาเอาเสื้อชุดไหนเออขอบคุณค่ะ
ของข้าสิ
ดูความวุ่นวายค่ะ
แขวนลูกเราแขวนลูกเรา เด็ก
อืม ไปเล่นเลยค่ะลูกเราได้ของเล่นที่เราชอบแล้วมีใครไม่ชอบไหม มีใครอยากเปลี่ยนไหม
เออไม่เออไม่เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย
ไม่เปลี่ยนแล้วนะเออแกะเลยค่ะแกะเลย
ปาเปโยม่วงมันเท่าทางเนี่ยโย
ยังมีเหลืออยู่นะทุกคนยังมีของเหลืออยู่ค่ะแต่ว่าเด็กยังมาไม่ครบนะคะ ฮะ เดี๋ยวมื่อเราจะแจกให้น้องอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ โอ้ยแกะกันแล้วค่ะแกะกันแล้ว นี่ นี่